เดินไปเรื่อยๆได้ไหม
ได้นี่ได้ไลฟ์แบบเดินไปเรื่อยๆ ใช่ครับ
ไปเรื่อยๆเลยแล้ว
พูดไปเรื่อยมีสินค้าอะไร แต่ว่าเราต้องมีลงสินค้าก่อนไง เราต้องลงสินค้าให้ครบแล้วก็จริงๆอ่ะต้องวางแผนการไลฟ์นิดนึงว่าวันเนี้ยจะขายอะไร แล้วก็เตรียมแล้วก็แบบโอ้โหเนี่ยพาทัวร์ยิ่งดีเลยยิ่งเดินไลฟ์ได้ยิ่งดี คือเราต้องวางแผนก่อนว่าวันเนี้ยจะขายอะไรจะไลฟ์อะไรบ้าง อ่าวางแผนแล้วลงเตลงตะกร้าสินค้าให้พร้อมอ่าแล้วก็เตรียมไว้เลยว่าเนี่ยจะขายอ่าน้ำมันเครื่องนะครับอ่าลองกดบวก คือถ้าเราเชื่อม seller แล้วเนี่ยเราสามารถกดไลฟ์ได้โดยที่ไม่ต้องมีผู้ติดตามถึงพันคนก็ได้กดไลฟ์ นะครับ ทีนี้เรากดที่สินค้ากดที่สินค้า ใช่ แล้วก็เพิ่มตะกร้าสินค้าไป เพิ่มสินค้านี่เพิ่มสินค้า พอเพิ่มสินค้าเสร็จกดออกไปนะครับ สินค้านี้จะอยู่ในไลฟ์ละเวลากดไลฟ์มันก็สามารถปักปักหมุดตะกร้าสินค้าได้อ่าลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อในไลฟ์ได้ ประมาณนี้ อันนี้คือสินค้าไลฟ์โอเคไหมอ่าแล้วเปลี่ยนชื่อไลฟ์ของเราไป ประมาณนี้แล้วก็กดไลฟ์แล้วก็ปักตะกร้าสินค้า ก็เดินไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็รอคนดูขึ้นมานะครับ นี่กดไลฟ์สดสดๆเลย ดู
ปักหมุด
ลองกดปักหมุดดู
ปักหมุดไหมปักหมุดไหม
เอาหมุดออกแล้วก็ปักใหม่ นี่คือปักหมุดคลิป เด็ดมากไลฟ์สดเลย อ่ะเนี่ยก็คือการทำคลิปวิดีโอยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ใครสนใจก็กดคอมเมนต์ไว้อ่า